จ้ามาจ้าทิงจ้า อ่ะไม่เอานี่ไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวเปิดนั่นใหม่ ไม่เอาแล้ว
จ้า
ดูดิดึงผมเดียวเลยดู
อืม
ฟองเดะเลย แวกแวก เออ
อ่ะอ่ะ
คนเทลงมาเทลงมาเทลงมาเร็วเต้นเร็ว เทลงมาเทลงมาเทลงมา
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ให้หน้าไข่หงหน้าไข่หงหน้าไข่หงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เชื่อคอยเปียกเชื่อคอยเปียกเชื่อคอยเปียก
อี อี
แมงตับเต่า ออกลูกค่ะหนูจะเอาอะไร หนูจะเอาอะไร เอาเบบี้ชักไหม
จ้ามาตะติงตามาตะติงตามาตะติงตา
ไปอีก โอ้มันทำไมมันแน่นแล้วอ่ะวันนั้นไม่แน่นอ่ะวันนี้แน่น
ติงตามาตะ มันอ้วนไหม
อ้วนหรือแล้วน้ำหนักเท่าเดิมเจ็ดสิบห้า
เจ๊ เจ๊
เอ้ยเดี๋ยวไม่ได้กินตบคว่ำได้นั่น ดูอะไรกับหนูขนาดนั้นไม่อินเตอร์นี่
จ้า
เอายามาให้ทานหน่อย